สวัสดีครับพี่น้องครับ หลังจาก อ่าได้หนูหนูมานะครับเนาะตัวหนึ่งสีอ่อมใส่ อ่าผักชีลาวนะครับใส่น้ำปลาแดกแล้วก็ใส่ ผักกะเดาขมๆอำลำจะนะครับพี่น้องครับ นะครับ พอดีใส่ข้าวแลงเลยครับมื้อนี้ ครับผมนี่ผักชีลาวที่เราเตรียมไว้เนาะ เหลือแต่ผักกะเดาครับที่ต้องเอาไปเก็บ ผักชีลาวก็ได้แล้ว ครับผมหม้อกระเดือดแล้วครับสิเอาหนูมาลงนะครับเนาะประเทศนี้ อันนี้ก็สิมี พริก ตะไคร้กระเทียมนะครับเกลือนิดหน่อยตำ แหลกๆแล้วก็เติมน้ำ เดือดๆ ใส่น้ำปลาแดกเข้าไปครับแล้วก็เอาพริกแกงที่เราตำไว้มาลงนะครับพี่น้อง จะได้ประมาณนี้เนาะ เปิดไฟจักหน่อยครับพี่น้องเจ้าหนูมาลง ครับผมหนูก็สับเป็นชิ้นๆนะครับบ่ได้เฮ็ดละเอียด สับเป็นชิ้นๆ อ่าครับ ลงไปเลยครับน้ำเดือดแล้ว อ่าไปที่นี้ก็สิคั่วไปให้สุกครับพี่น้องให้น้ำอ้อเจาะพุ่นละครับคั่วหนูสุก ใส่เครื่องสมุนไพรหลายๆจังบ่คาวนะครับพี่น้อง ใส่น้ำปลาแดกดับคาวครับสูตรนี้ อ่าครับรอแต่ปรุงเครื่องกับบ่หลายครับแนวใส่ อ่าผงนัว แล้วก็ น้ำปลานิดหน่อยครับพี่น้องคันบ่นัวก็เหยาะเกลือไปนิดหน่อย ครับผมเอาหนูลงแล้วเนาะแล้วทีนี้ผมก็สิได้ไป หาเก็บผักกะเดาจะข้าวครับพี่น้องมาเลยครับเด้อ อ่าครับคันบ่เปิดไฟสิประมาณนี้ครับ <laughs> เปิดไฟก็สิแกงขึ้นมาเนี่ยครับผมมาเด้อครับอ่อมหนูนำกันครับพี่น้องแซ่บๆครับ